เจาะ สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับการแข่งขัน magicprison หรือ 66 เนาะ ผมเนี่ยได้ทำการกล่าวถึงรายละเอียดการแข่งขันไปในคลิปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาเจาะรายละเอียดกันในแต่ละแมปกันว่ามีรายละเอียดยังไงนะครับ มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ สำหรับ map แรกนะครับก็คือ map ที่1นะครับหรือ map magicprison เนาะ map เนี้ยจะเป็น map ส่งบอลนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องเก็บบอลโดยที่ตัวของบอลเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงซ้ายแล้วก็ขวานะครับ จะมีฝั่งละ 2 บอลเนาะแล้วก็บอลจะเกิดนะครับ เมื่อเกมเริ่มไปแล้ว 1 นาที และหลังจากนั้นอีก 30 วิจะมีจุดส่งบอลขึ้นมาเป็นรูปทรงกลมสีใสๆตรงกลาง map นะครับ ซึ่งต้องให้คนที่ถือบอลเนี่ยนำบอลไปส่งณจุดตรงนั้นนะครับ จะทำให้เราได้แต้มเนาะ โดยที่คนถือบอลเนี่ยจะมี debuff จากตัวบอลแล้วก็จะมี debuff จากการถือบอลนะครับซึ่งก็คือถ้าเรายิ่งถือบอลนานนะครับ skill damage reduct ของเราก็จะลดลงด้วยนะครับ และ ในส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ ในตัวของ detail การแข่งขันเนาะซึ่งจะมีเขียนไว้ในตัวเกมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับแต้มนะครับได้มาจากอะไรบ้างนะครับ1นะครับแต้มถือบอลนะครับ โดย 1 ถือ 1 บอลจนถึง 4 บอลเนี่ยจะได้แต้มอยู่ที่ 10 แต้ม 20 แต้ม 25 แต้ม แล้วก็ 30 แต้มต่อวินาทีนะครับ2นะครับแต้มส่งบอลนะครับ โดยช่วงเริ่มต้นนะครับจะได้ 75 แต้มต่อการส่งบอล1ครั้งนะครับ และจะได้ buff เสริมนะครับ หลังจากส่งบอล 30 วินะครับ แล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 150 แต้มในช่วง late game นะครับ 3. แต้ม kill นะครับ โดยจะได้แต้ม 20 แต้มต่อ 1 kill เนาะ แล้วก็ทีมไหนนะครับที่ได้แต้มครบ 4,000 แต้มก่อนก็จะเป็นฝ่ายชนะไป
สำหรับด่านนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าการถือบอลและส่งบอลเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเรามัวแต่ฆ่า หรืออยากได้แต้ม kill เนาะแต่ไม่ส่งบอลเลยไม่โฟกัสกับการถือบอลเลยรับรองได้เลยนะครับว่า ต่อให้ตัวละครคุณฆ่าได้เยอะแค่ไหนก็โอกาสแพ้สูงนะครับ ฉะนั้นแล้วต้อง set up ตำแหน่งกันดีๆนะครับ แบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนเนาะ จะทำให้เพื่อนๆเป็นฝ่ายชนะได้สูงขึ้นนะครับ ต่อมาจะเป็น map ที่2นะครับหรือ map Temple of Reincarnation เนาะ map นี้เนี่ยเงื่อนไขทุกอย่างจะคล้ายกับ map แรกเลยนะครับ เพียงแต่จะสลับจุดส่งบอลแล้วก็ตำแหน่งเก็บบอลเท่านั้นเองนะครับ โดยจุดเก็บบอลเนี่ยสำหรับ map นี้จะอยู่ตรงกลาง map เลยนะครับ แล้วก็จุดส่งบอลจะมี 2 จุดอยู่ทางซ้ายและขวาของ map แทนนะครับ ส่วนเรื่องการได้รับคะแนนก็จะเหมือนกับ map แรกเลย นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสำหรับ map 1และ 2 เนี่ยจะมี detail เพิ่มเติมที่เพื่อนๆสามารถไปอ่านต่อได้ก็คือเรื่องของการ debuff นะครับที่เราได้จากการถือบอลเนาะ ผมจะแนะนำว่าบอลสีเหลืองเนี่ยเป็นบอลที่ไม่ควรให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับได้ไปเด็ดขาด เพราะบอลเหลืองคู่กับอะไรก็อร่อยนะครับ เช่น เหลืองเขียวบอลตาบอดนะครับ เหลืองแดงบอลเลือดไหลนะครับ เหลืองฟ้าบอลเวนมานานะครับ ฉะนั้นแล้วถ้ามีโอกาสนะครับควรเก็บบอลเหลืองไว้กับทีมตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ และถ้าท่านถือตั้งแต่ 3 บอลขึ้นไปนะครับ จะทำให้ effect debuff เนี่ยจะไม่ทำงานนะครับ และจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถย้อน debuff จาก 3 บอลที่คุณถือเนี่ย โดยเขาสามารถเลือกได้ว่าจะเอา debuff combo ไหนย้อนใส่คุณนะครับ ในทางกลับกันคุณก็จะสามารถทำแบบนั้นกับฝั่งตรงข้ามได้เช่นกันนะครับ ต่อมาจะเป็น map ที่ 3 นะครับ หรือ map Black and White Chase เนาะหรือเรียกกันว่าด่านวิ่งนะครับ map นี้เนี่ยจะแตกต่างจาก map นี้เนี่ยจะแตกต่างจาก map ที่ 1 และ map ที่ 2 นะครับ จะเน้นไปที่การวิ่งเก็บจุดต่างๆ เพื่อให้ได้เส้นเชื่อมนะครับ โดยจะมีจุดให้เก็บทั้งหมด 8 จุดด้วยกัน ซึ่งถ้าเก็บได้หลายจุดจะสามารถสร้างเป็นเส้นเชื่อมได้นะครับ และจะได้แต้มเยอะขึ้นนะครับ โดยแต้มของแต่ละจุดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ จุดมุมเนี่ยจะได้จุดละ 4 แต้มต่อวินาทีนะครับ โดยจุดมุมเนี่ยถ้าเรามองใน minimap ก็คือจุดที่อยู่ตามตำแหน่งเครื่องหมายบวกครับ จุดระหว่างมุมเนี่ยจะได้จุดละ 2 แต้มต่อวินาทีนะครับ โดยจุดระหว่างมุมเนี่ยคือจุดที่เมื่อเรามองใน minimap แล้วจะอยู่ตำแหน่งเครื่องหมายกากบาทนะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของเส้นเชื่อมนะครับ เส้นเชื่อมเนี่ยถ้าเป็นเส้นเชื่อมด้านข้างนะครับ หรือเส้นที่ตัดกลางแต่เป็นรูปกากบาทเนี่ยจะได้ 10 แต้มต่อวินาทีนะครับ ส่วนเส้นเชื่อมตัดกลางที่เป็นรูปเครื่องหมายบวกเนี่ยจะได้ 14 แต้มต่อวินาทีนะครับ ซึ่งยิ่งเก็บจุดได้เยอะเท่าไหร่สร้างเส้นเชื่อมได้เยอะแค่ไหน ก็จะได้แต้มเยอะมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนสำหรับด่านนี้เนี่ยการ kill จะได้แค่ 10 แต้มต่อ 1 kill เท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าด่านนี้เป็นด่านที่มีโอกาสพลิกล็อกมากๆนะครับ เพราะ mechanic ของด่านไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้เราฆ่าเนาะแต่ออกแบบมาเพื่อให้เราวิ่ง ฉะนั้นแล้วการวางแผนการวิ่งการเก็บจุดต่างๆสำคัญมากนะครับ รวมถึงการแก้นะครับ การแก้จุดเชื่อมของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเรามัวแต่ห่วง kill หรือไปโฟกัสกับจุดใดมากเกินไปจะทำให้โอกาสแพ้จะสูงตามมาแน่ๆนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ map การเล่น 6v6 เนาะเรียกได้ว่าเจาะลึกกันถึงรายละเอียดกันได้แต้มเลยนะครับ หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนตัวผมอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมาเล่นคอนเทนต์นี้กันเยอะๆเนาะสำหรับผมแล้วคอนเทนต์นี้ค่อนข้างสนุกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
ก็ถ้าหากว่าชอบนะครับ ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ